ส่วนอีกคู่นะครับ อันนี้เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันอาทิตย์ที่ทุกคนตั้งเฝ้า เขาเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตารอคอยคู่นี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคู่นี้มันจะเหมือนเป็นการตัดสินไกลๆนะครับว่าลิเวอร์พูลจะครองแชมป์ในฤดูกาลนี้หรือเปล่านะครับ ก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าดูจากสถิติเนี่ย เป๊ปแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่เคยแพ้ลิเวอร์พูลในบ้านนะครับ มาเป็นเวลานานเนิ่นนานนะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลต้องการที่จะมาล้างอาถรรพ์นี้ให้ได้นะครับ ถ้าดูกันตรงๆนะครับ วันนี้ฮาลันเจ็บนะครับ ก็นั่งสำรองนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้คือถ้าดูเอาจริงๆแล้วอ่ะผู้เล่นของเป๊ปเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่ แล้วก็ตัวเก่าก็เริ่มแก่ นะครับ ตัวที่ดีก็โรยลา คือเขาเรียกว่า 50 คือผู้เล่นเนี่ยยังไม่ฟิตกับ ผมคิดว่านะในนี่เหตุผลส่วนตัว ผู้เล่นเนี่ยยังไม่ฟิตกับแผนการเล่นของเป๊ปเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงสร้างทีมยุคใหม่ดีกว่านะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็แต่ก็คือด้วยแผนการด้วยแท็กติกอะไร ผมเชื่อว่าเขามีอยู่แต่ว่าการใช้งานผู้เล่นนักเตะ มันยัง ไม่เป็นตามโจทย์ที่เขาต้องการเท่าไหร่นะของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ ลูกแรกเนี่ยลิเวอร์พูลมาเนี่ยนะครับในนาทีที่ 14 เองนะครับ จากลูกเตะมุมนะครับของอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์นะครับ ลูกนี้เป็นลูกสูตรแน่นอนนะครับ เตะแทนที่จะเตะเล่นเล่นเล่นลูกโยนโยนสูงนะครับ แต่ว่าเขาเล่นบอล on the ground นะครับ ส่งเลียดมาให้โซบอสไลน์นะครับโซบอสไลน์ก็ 45 45 องศาเข้ากลางไปให้ คนที่ว่างอยู่ไม่ใช่ครับ บังโมนั่นเองนะครับ หวดซ้ายปุ๊บยัดเข้าไปตรงตะข่ายแบบ แต่ว่าบอลมันไปฉลับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอาเก้นะครับฉลับนิดนึงนะครับทำให้บอลมันก็เปลี่ยนทิศทางนะครับ ก็อิเดสันหมดสิทธิ์รับลูกนี้นะครับ เกมก็ ดูในช่วงครึ่งแรกก็ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับ คือ ไปไปมาทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะครองบอลมากกว่านะครับ แต่ว่าก็พยายามจะเจาะนะ แต่ก็เจาะไม่เข้านะครับ จน ในนาทีที่ 37 นะครับ ซาร่าเลาะเข้ามาทางกาบขวานะครับ เลาะเข้ามาปกติเราก็จะเห็น เลาะเข้ามาแล้วก็จะเฉาะแล้วก็ปั่นซ้าย ปั่นซ้ายนะครับ ข้างซ้ายเข้าไปมุมขวามุมซ้ายเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ซาร่า ง่ายๆเลยครับ จ่ายบอลให้โซบอสไลน์นะครับโซบอสไลน์ก็ยิงซัด คือ